จิต ตามรู้จิตแล้วก็มีความยับยั้งชั่งใจยับยั้งชั่งจิตได้ ว่ามัน มันจะเกิดอะไรขึ้นกับอารมณ์ของเราเราก็รับรู้เรา เราก็บังคับมันได้เราก็หยุดมันได้ไม่ให้มันเกิด ถ้าเราจะโมโหเราก็ เรามารู้แล้วว่าความโมโหมันเป็นสิ่งที่ร้อนแรง มันเกิดขึ้นจากจิตใจของเรามันเป็นเกิดขึ้นกับ วิญญาณกับกิเลส กับตัวที่วิญญาณความรู้สึกรู้นี่แหละมันสำคัญ ถ้าเราเป็นคน มันวุ่นอยู่กับความนึกคิดนี่แหละในใจ ในชีวิตของคนเรามันไม่มีอะไรหรอกมันยุ่งอยู่กับธาตุวิญญาณนี่แหละ ธาตุความอยากได้ธาตุกะต้องกินต้องอยู่ ต้องนอนต้องพักผ่อนเนี่ยมันสำคัญ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากให้เราเข้าใจ ในธรรมะของพระพุทธเจ้าว่าคนอื่นก็ต้องการความสุขรังเกียจความทุกข์เหมือนกัน ต้องการกินการนอนเหมือนกันต้องการพักผ่อนเหมือนกันเราก็เลยรักกันเราก็ต้อง มีความปรารถนา ดีต่อกัน ปรารถนาอยากจะให้ผู้อื่นเป็นสุขปรารถนาอยากจะให้ตัวเองเป็นสุข ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่น ชีวิตเราก็จะร่มเย็นเป็นสุขแก้ปัญหาเราก็แก้ในทางที่ถูก รู้จักปล่อยวางรู้จักว่าอย่าไปจริงใจอะไรมากมายกับชีวิต ให้เรา เล่นเล่นบทละครในชีวิตให้มันถูก มีการไม่จริงไม่จังอะไรมากมายหรือว่าเป็นสิ่งสมมติก็แล้วเราก็ต้อง ปล่อยต้องวาง ปล่อยวางบ้างถ้าเรามีหนี้มีสินเราก็จะไม่ เอามาแบกให้มันอยู่เป็นทุกข์ในใจแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ค่อย ค่อยๆหาไปค่อยๆรับใช้เข้าไปมันก็หมด อันนี้แหละเขาก็เรียกว่าเรารู้จัก ทำใจให้สบายเราก็ไม่เครียด แล้วก็ใจเราก็จะไม่สะสมความแค้นความ ทุกข์ไว้ในใจมากๆมันก็เป็นแล้วถ้าเราสะสม ความทุกข์ไว้ในใจมากๆเราก็เหมือนกับว่า เราทุกข์เพราะความทุกข์ เฉพาะความทุกข์นี่ก็พอทนอยู่แล้วถ้าเรามาทุกข์เพราะความทุกข์เนี่ยมันก็เป็น ทุกข์ทวีคูณเข้าไปอีกนะเขาก็เรียกว่า ทุกข์เพราะทุกข์ ทุกข์เพราะทุกข์ สุขเพราะทุกข์เพราะสุขก็มี ทุกข์เพราะทุกข์นี่ก็คือมันทุกข์เพราะเรามีความทุกข์ไงมีความจน มีความจนจิตจนใจอยู่แล้ว จนนี่ก็หมายความว่ามันไม่พอไง มันก็ต้องดิ้นรนหา อ่ามันไม่พอ แต่คำว่า พอมันไม่มี มันไม่มันมีแต่ความมั่งมีเฉยๆคำว่าจนนี้ก็คือมันต้อง จนนี้ก็หมายถึงมันต้องดิ้นรนหาไงจน เมื่อมันมั่งมีแล้วมันมีทรัพย์สมบัติมากแล้วมันยังไม่มี พอเมืองพอมันก็ยังมีความจนอยู่ในใจของเรานั่นแหละ เขาก็เรียกว่าถ้าเราไม่รู้จักพอ แม้แต่เราจะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านถ้าเราจะ ถ้าเรายังไม่รู้จักพอใจเราก็จะมีความจนอยู่นะ เราก็ต้องเป็นคนจนอยู่ตลอด <laughs> เพราะว่าใจเราไม่สมบูรณ์ ใจเราไม่สมบูรณ์เขาเรียกว่าใจเราไม่พอ ถ้าคนรู้จักพอนะเขาก็เรียกว่าคนที่ไม่จน ถ้าคนคิดเป็นน่ะคิดบวก คิดเข้ามาในทางธรรมะของพระพุทธเจ้าใจเราก็จะไม่จน ใจเราก็จะมีแต่การให้มีมีแต่การเผื่อแผ่ มีความปรารถนาดีจากให้ผู้อื่นเป็นสุข ปรารถนาดีอยากจะให้ตนเป็นสุข แผ่เมตตาให้เทวดา ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายก็ให้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เมื่อเมื่อเราแผ่เมตตา แล้ว เทวดาก็จะมารักษาเราภูตผีปีศาจก็จะมารักษาเรา ก็จะมานับถือเรามาไม่ เขาก็จะไม่กลัวเรา เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีเมตตาในใจ เมตตานี่แหละ เมตตา มันเกิดขึ้นทาง ทางตา เขาถึงเรียกว่าเมตตา บางทีมองตาอย่างอย่างเห็นช้างป่ามาเนี่ย สมัยก่อนพระธุดงค์นั่ง นั่งสมาธิแล้วก็หลับตาเพ่งความ เมตตาออกไปหาแผ่แผ่ความเมตตาไปหาช้าง แล้วก็ลืมตามองช้างช้างก็ย่องมาที่ดวงตาพระอรหันต์ พระธุดงค์องค์นั้นน่ะ ช้างก็ไม่ทำร้าย ช้างนี้เข้าใจทางตาเมื่อมองมาแล้วเด็ก มองมองดวงดวงจิตที่มีแต่ความเมตตาน่ะ ช้างก็จะก้มลงกราบ จะเคารพเลย เหมือนพระพุทธเจ้าพระองค์ ทรง ทรง ชนะพญา นาลาคีลิง ที่ที่มารที่เขาเอามา พระเทวทัต หรือว่าพระเจ้าอชาตศัตรู สมัยก่อน จะมาทำร้ายพระพุทธเจ้าปล่อยช้างมา พระพุทธเจ้าออกบิณฑบาตช้างก็มา จะมาทำร้ายช้างที่ตกมันมาทำร้ายพระพุทธเจ้านะชื่อนาลาคีลิง เขาก็เรียกว่า พระองค์ก็แผ่เมตตาให้ช้างช้างก็ เคารพ ก้มลงกราบพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระองค์กำลังออกบิณฑบาต มีพระภิกษุสงฆ์เดินตามพระองค์เป็นแถวไป ช้างนาลาคิลิงที่ว่าร้ายกาจ ก็ยอมสยบกับพระพุทธเจ้าด้วยความที่พระองค์ยังมีความเมตตา ที่ ที่มาที่สวดว่านาลาคิลิงคสวลังอติมัตตภูตังทาวัคคิจักกวสนีวรพุลพุทานมันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุณิมาลวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานินั่นแหละ บทนี้แหละเขาเรียกว่าพระองค์ก็ ชนะพญามาร นาลาคิริงคสวลังอติมัตตภูตังทาวัคคิจักกวสนีวสุธาลุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิเนี่ย อันนั้นแหละ ด้วยความเมตตา ชนะ พญาช้างชื่อนาลาคิริง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิ ด้วยความเมตตา ความเมตตาเนี่ยสามารถ ส่งไปถึงกระแสจิตกระแสใจของสัตว์เดรัจฉานได้ มันจะสามารถ ไม่ความเมตตาไม่มีภาษานะ มันเป็นภาษาทางตา มันเป็นภาษาทางใจ มันจะออกทางหน้าถ้าคนที่มีความเมตตามันจะออกทางหน้าด้วยหน้าตาก็จะเบิกบานแจ่มใส ถ้าคนมีบุญมีความเมตตา แต่ดวงตาก็จะมีแต่ความสงสาร มีแต่ความปรารถนาดีต่อคนอื่นนะเขาก็เรียกว่ามันออกทางหน้าตา ถ้าคนมีบุญบางทีมองดูหน้าดูตาก็รู้ แต่ถ้าคนมีบาปมองดูหน้าตาก็รู้หน้าตาก็จะเหี่ยวมอง ดูคล้ำ หน้าตาก็ไม่สดใส ถ้าคนมีความโลภมากก็มองที่หน้าตาก็ได้มองที่หน้าตาคนมีความโลภมันก็จะ ไม่มีความสุข แต่ถ้าหน้าตาคนที่มีแต่ให้มีแต่ความเมตตา มองดูแล้วก็จะมีแต่ความสุขนะอันนี้แหละ เขาถึงเรียกว่าวันนี้เรามาพูดเรื่องอย่าปล่อยเวลาให้ล่วงไปล่วงไป จงทำเวลาให้มันเป็นประโยชน์เพราะว่า เราไม่รู้หรอกว่าในอนาคต สิ่งที่เป็นอดีตมันก็ผ่านมาแล้วในอนาคตมันก็ยังมาไม่ถึง เราต้องทำเวลาในปัจจุบันนี่แหละให้ดีที่สุด มันก็จะมี คุณค่ากับเรา มีคุณค่ากับตัวของเรา ความดีจะมีคุณค่ากับตัวของเราเราก็ต้องขวนขวายเข้ามา มาทำให้ใจของเรามีแต่ความ เมตตามีแต่ความบริสุทธิ์มีแต่ความสุขใจเราไม่มีความโลภมากก็จะไม่คับแค้น ไม่ไปสะสมไม่ตกใจของเราไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของเงินทองใน มาไม่อยู่ใต้อำนาจของ ทรัพย์สมบัติ เรา เราให้เงินทอง อยู่ใต้อำนาจของใจของเราดีกว่า ใจเราต้องเหนือกว่าพวกนั้นใจเราก็จะมีความสุขใจคนที่อยู่เหนือ เหนือลาภเหนือสักการะ เหนือลาภเหนือยศ ใจเราก็จะมีความสุขมีแต่ความร่มเย็น แล้ว สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของเราใจเราเมื่อมีความร่มเย็นเป็นสุขแล้ว เราก็ถือว่าเราได้กำไรของชีวิตของเราแล้วนะ ถ้าเรามีความทุกข์มากเราก็ขาดทุน แต่ถ้าใจของเรามีความสุขมีความเข้าใจในสัจธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ สิ่งที่คนปรารถนา ที่สุดในชีวิตของเราว่าเราเกิดมาเราปรารถนาอะไร ก็ปรารถนาความสุขนี่แหละ ปรารถนาสิ่งดีงามเข้ามาใน ใจของเรา